สวัสดีครับทุกคนก็ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Asanil the simple life นะครับวันนี้เล้งก็จะมาจัด Asanil Talk กันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์มากมายนะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่ระดับโลกมากๆตอนนี้นะครับก็คือการที่ออกมาประท้วงนะครับเพราะว่าก็ มันก็เป็นเรื่องที่ เราก็ไม่คิดเว้ยว่ามันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็ในตอนที่เราอยู่แบบนี้ในอายุแบบนี้ของเราเราก็ไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องที่เขาออกมาประท้วงกันในเรื่องของพวกเหยียดสีผิวอะไรเงี้ยนะครับมันมี มานานคู่กับสหรัฐมาแบบมันเหมือนเป็นเชื้อที่ฝังอยู่มาจน มันก็ไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วนะครับนะมันยังหาแบบยังถ้าจะเรียกกันในหาวัคซีนแก้ยังหากันไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนะครับทุกคนก็มีการออกมาเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆเรื่อยๆแต่ครั้งนี้มันเป็นอะไรที่แรงมากๆเพราะว่า มันลามไปทั่วสหรัฐแล้วนะครับนะอย่างแถวบ้านเล้งเนี่ยขับรถออกไปเนี่ยไม่กี่แยกเนี่ยก็คือมีคนออกมาประท้วงอยู่นะครับซึ่งวันก่อนเนี่ยเล้งก็ได้ ออกไปกับมาแล้วออกไปซื้อของกันนั่นแหละแต่แบบอ้าวอยู่ๆก็เฮ้ยมีแถวบ้านเราแล้วแต่ดีตรงที่ว่าแถวบ้านเล้งเขาไม่ได้มีเน้นความรุนแรงไงครับคือมันมีหลายๆโซนเนี่ยที่หลายๆเมืองนี่ที่เขารุนแรงกันนะครับอย่างพวก LA พวกในนิวยอร์กเนี่ยหรือมินาโปลิสเนี่ยคือเขาก็รุนแรงกันใช่ปะก็จะมีการทั้งแบบปล้นสะดมทำจลาจลต่างๆเผาบ้านเผาเมืองปล้นร้านพวกแบรนด์เนมหรูต่างๆไปขโมยของกันอะไรเงี้ยนะครับคือ แต่แบบบางเมืองเนี่ยอย่างแถวบ้านเลยยกตัวอย่างเนี่ยก็คือเขาออกมาเรียกร้องกันแบบดีๆอ่ะเรียกร้องกันแบบถือป้ายพูดกันดีๆไม่ได้แบบว่าจะมาทำร้ายอะไรแบบว่าตำรวจหรือทำร้ายข้าวของทำร้ายอะไรกันนะครับก็ออกมาแบบดีๆมันก็ยังดีที่ยังดีอยู่อะไรเงี้ยนะครับไม่ได้แบบว่าเลวร้ายทุกๆที่แต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันก็จะเป็นอะไรที่มีพวกแอบแฝงอ่ะอย่างแบบเนี่ยอย่างบางคลิปเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบงงมากคือขับรถออกมากันแล้วก็ไปตามร้าน liquor แล้วก็ไปขโมยเหล้าอย่างเงี้ยหรือแบบขับไปตามแบบว่าร้านพวกร้านอาหารเนี่ยพวกร้านซูชิร้านอาหารไทยร้านอาหารจีนร้านอาหารเอเชียอย่างเงี้ย ก็เอาค้อนเอาอะไรไปทุบร้านเขาทำทำไมอ่ะเล้งก็ไม่เข้าใจว่าทำเพื่ออะไรคือ มันเป็นการเรียกร้องสิทธิ์ตรงไหนอะไรเงี้ยมันคือการก่อจลาจลทำให้คนอื่นแบบ แย่เสียทรัพย์กันอีกอะไรเงี้ยแล้วโควิดเนี่ยมันก็ยังอยู่แล้วก็ยังไม่ได้ว่ามีทีท่าแบบ ทีท่าว่ามันจะดีขึ้นด้วยซ้ำอ่ะแล้วนี่ออกมากันแบบโอ้โห ออกมาแบบ protest กันมหาศาลมากๆอ่ะแน่นอนอีก14วันให้หลังเนี่ยมันต้องมีคนติดโควิดแบบจุกแบบเลขมันต้องพุ่งแบบระเบิดมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้เรารู้สึกว่า โอ้ แย่จังเลยอะไรเงี้ยทำไมถึงเป็นแบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่แย่แล้วก็น่าอายเหมือนกันนะเพราะว่า คือชาติที่พัฒนา ชาติที่พัฒนาแล้วแล้วบอกว่าเป็นตัวเองเป็นอันดับหนึ่งเป็นแบบผู้นำของโลกอ่ะแต่มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอ่ะมันแย่มากๆอ่ะโอ้อย่างเหตุการณ์ของบ้านเราในสมัยก่อนอ่ะเนี้ย ก็มีการมาเผาวงเผาบ้านใช่ไหมอันนี้ถ้าเรนขอพูดถึงนิดนึงแล้วกันแต่ไม่จะไม่ได้ลงลึกนะ ก็ยังไม่ได้มีการมาปล้นสะดมแบบนี้นะเว้ยแต่เนี่ยคือออกมาเป็นแบบปล้นกันมาทำลายข้าวของเนี่ยคือพวกโจรเห็นร้านหลุยส์วิตตองเห็นร้านชาแนลเห็นร้านกุชชี่หรือร้านพวกApple Store ไม่ได้เลยนะคือวิ่งเข้าไปก่อนไปขโมยไปทำลายข้าวของเขาเงี้ยบางร้านก็คือไม่ได้มีของให้ขโมยแต่ก็ไปทุบไปตีกระจกให้แตกหมดเลยอะเราดูแล้วเรายังแบบเศร้ามากเราไม่ได้เกิดที่นี่นะเรายังรู้สึกว่าแบบ อายแทนแล้วก็รู้สึกว่าแบบเศร้าแทนมากๆอะว่ามันมาเกิดเหตุการณ์นี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยนะครับ คือเล้งยังยืนยันคำเดิมว่าประท้วงอะไม่ว่าเลยออกมาประท้วงเพื่อความถูกต้องอะเล้งเห็นด้วยมากๆเพราะว่าอย่างเล้งมาอยู่ที่สหรัฐเนี่ยเล้งโดนบูลลี่ไหมโดนเหยียดเชื้อชาติไหมเล้งโดนนะครับเล้งเคยโดนหลายครั้งด้วยอะไรเงี้ยนะครับอย่างแบบเราไปเดินซื้อของเนี่ยเราไปเดินซื้อของของเราเนี่ย บางทีอ่ะเขาก็ยังมองเราเหมือนแบบเป็น คือบางร้านอ่ะเขายังแบบให้การตอบแบบต้อนรับเรายังไม่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับหรือแบบหรือบางทีคิดเราไปเดินเดินอยู่คิดว่าเราเป็นพวกแบบพนักงานเนี่ยซึ่งเราแต่งตัวเต็มมากเนี่ยคือมันเป็นเรื่องตลกมากเว้ย ซึ่งถ้าเราไปเที่ยวตามประเทศต่างๆเราไม่เคยเจอนึกไปแบบอย่างฝรั่งเศสไปอังกฤษไปญี่ปุ่นไปเกาหลีคือไปประเทศมาเยอะมากอ่ะ ไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะแต่พอมาอยู่ที่เนี่ยคือเจอบ่อยมากอะที่แบบคิดว่าเราเป็นพนักงานเงี้ยซึ่งใช้อะไรคิดเซนส์ตรงไหนคือแต่งตัวเต็มมากคิ้วของใช้แบบอะไรคือไม่ได้แบบว่าไม่ได้จะบอกว่าเราใช้แบรนด์เนมเลยนะแต่ก็คือแต่งตัวเป็นคนที่ออกไปช้อปปิ้งอ่ะยังแบบ หันมาถามราคากับเราหรือหันมาถามไซส์กับเราอย่างเงี้ยจนเราแบบ ไม่คิดหน่อยหรอหรือเห็นแค่เป็น Asian ก็คือจะคิดว่าแบบต้องเป็นคนที่อยู่ในระดับแบบ worker หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าเงี้ยนะครับเจอบ่อยไม่ได้เจอครั้งสองครั้งเลยนะเล้งโดนบ่อยมากจนเล้งแบบ หันไปหาว่า why you อย่างเงี้ยเลยเว้ย <laughs> คือแบบ มึงบ้าเปล่าอะไรเงี้ย หรือแบบ แบบอะไรอ่ะหรือแบบพวกเนี่ยคือมันคือมันอยู่มามันอยู่คู่สหรัฐมาตลอดเลยอะไรเงี้ยทั้งเรื่องของการเหยียดสีผิวเหยียดชนชาตินี่มันเหยียดมาตลอดแล้วก็อย่าง อะไรล่าสุดอีกก็คือไปซื้อของกับมาม่าที่ Best Buy พนักงานถามเล้งว่าเล้งเป็นคนจีนหรือเปล่า ถามเล้งว่าเป็นคนจีนหรือเปล่าเล้งเลยบอกว่า ถามนี้ไม่ถูกนะ เล้งอาจจะเป็นคนชาติไหนอ่ะมันก็เรื่องของเล้งและเล้งก็เป็นคนไทยไม่ใช่คนจีนอีกอย่างหนึ่งหน้าแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าต้องเป็นจีนอย่างเดียวนะเล้งก็บอกเขาไปเว้ยมาเล้งก็เหมือนแบบโมโหก็บอกเขาไปว่าแบบมันไม่ได้นะเพราะยูไม่มีสิทธิ์ที่จะมาถามว่าเราเป็นชาติอะไรเป็นคนเกิดที่ไหนยังไง born here หรือมาจากไหนหรือเป็นอะไรยูไม่มีสิทธิ์ถามด้วยซ้ำเขาจะมันเป็นสิทธิ์ที่มันไม่ควรถามอ่ะเหมือนเราอยู่ประเทศหรือเหมือนเราอยู่เมืองไทยเงี้ยแล้วเราอยู่ๆมาถามว่า มาจาก นี่เป็นคนประเทศนี้หรอเงี้ยมาจากประเทศนี้หรอหรืออะไรเงี้ยมันถามทำไมมันไม่ได้ make sense ที่ต้องมาถามมันไม่ได้มีประโยชน์นี่ คือมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรที่ต้องมาถามถ้าไม่ใช่แบบคนรู้จักกันเพื่อนกันหรือแบบอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับประเทศนั้นๆอย่างเงี้ยแต่นี่คือแบบฉันไปซื้อของเธอเธอมาถามฉันว่าฉันมาจากประเทศไหนทำไมอะไรเงี้ยคิดว่าเราแบบเป็นคนจีนเอาเชื้อโรคมาแพร่มั้งในตอนนั้นอะไรเงี้ยนะครับก็เลยมันมีเยอะนะครับแล้วก็ อย่างช่วงโควิดอย่างเงี้ย เล้งใส่แมสออกไปเล้งเชื่อว่าเราเป็นชาติแรกๆเลยนะเว้ยหรือเป็นคนกลุ่มแบบแรกๆเลยอ่ะในโซนบ้านเล้งก็ได้อ่ะที่ป้องกันตัวเองออกไปข้างนอกอ่ะก็คือโดนมองแรงตลอดเวอร์แต่เราก็ไม่แคร์เพราะเราป้องกันตัวเองใช่ป่ะเนี่ยก็คือโดนมองแรงโดนทำตัวแบบโดนแบบมองเราแปลกๆแล้วก็แบบเหมือนทำตัวแบบจะรังเกียจเราอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเราเป็นพวกแบบมาแพร่เชื้อแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะเว้ยคือเราป้องกันตัวเราเองอะไรเงี้ย มันก็หลายสิ่งอย่างมากๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ ถ้ามาให้พูดถึงเรื่องของจอร์จฟลอยด์เงี้ยเล้งก็รู้สึกว่าแบบ ก็ทำกับเขารุนแรงมากจริงๆอะนะเพราะว่าเล้งบอกได้เลยนะว่าเล้งดูคลิปวิดีโอที่ตำรวจคนขาวเนี่ย ทำอย่างนั้นกับเขาอะนะครับที่เอา เขาเนี่ย มาล็อกตรงคอเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แย่มากเขาเป็นคนนะเว้ยเขาไม่ใช่แบบเขาไม่ใช่สัตว์อะต่อให้เป็นสัตว์ยังไม่มีสิทธิ์ที่ทำกับ สัตว์อย่างนั้นเลยนะครับแต่นี่เขาเป็นคนน่ะอยู่ทำกับเขาแรงมากอะทำอย่างนั้นน่ะแล้วเขาก็หายใจไม่ออกจริงๆอะคือแล้วก็ยังคิดว่าเขาแบบแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แย่มากนะเว้ยแย่มากจริงๆอะไรเงี้ยเล้งดูตั้งแต่วินาทีแรกจนวินาทีสุดท้ายที่แบบว่ารถ ambulance มาแล้วพายกตัวเขาไปคือเขาหมดสติแล้วนั่นนะคือทำให้เราเล้งเลยนั่นแหละเขาเสียชีวิตแล้วเว้ยจริงๆคือแบบดูรู้เลยว่าแบบเขาต้องตุยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆเขาก็เสียชีวิตจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ยังคิดอยู่เลยว่าถ้าเล้งอยู่ตรงนั้นอ่ะเราก็คงแบบเหมือนมันจะมีผู้หญิง คนอเมริกันคนหนึ่งใช่ปะที่เขาพยายามที่จะแบบปล่อยดิอยู่ปล่อยดิเขาก็เลยจะตายอยู่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะนั่นนู่นนั่นนี่แบบ เหมือนแบบคนนั้นเหมือนแบบฟรีกไปเลยแบบร้องห่มแบบร้องไห้ด้วยมั้งอะไรเงี้ยนะครับในคลิปที่เห็นนะก็คือรู้สึกว่า มันเกินไปถ้าเป็นเราอยู่เราก็คงรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้กำลังจะตายแล้วอะแล้วอยู่ก็ยังแบบทำกับเขาอย่างเงี้ยมันแรงเกินไปจริงๆเนี่ยนะครับ ก็ถ้าออกมาเรียกร้องออกมาประท้วงในเรื่องของความถูกต้องความเท่าเทียมกันอะเล้งคือแบบเห็นด้วยมากๆแล้วเอาใจช่วยจริงๆนะครับแต่กับพวกที่ออกมาแบบ มาทำลายบ้านทำลายเมืองทำลายข้าวของมาทำให้คนอื่นเขาแบบต้องมา พินาศกันน่ะแบบเขาเสียทรัพย์กันอีกอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แย่มากนะเพราะว่าเนี่ยที่บอกว่าแบบโควิดมันเพิ่งจะแบบเขาเพิ่งจะ unlock กันไปอ่ะจะให้กลับมาเริ่มกลับมาทำ business กันอ่ะอยู่ๆก็มาพังกันอีกอย่างเงี้ยมันก็เลยยิ่งแย่คือเหมือนตอนนี้มันแบบพังมากๆพังแบบจากปกติที่แบบว่าในเรื่องของโควิดอาจจะต้องใช้เวลาในการแบบว่ากลับมา heal เนี่ยประมาณสัก ปี2ปี นี่กลายมาเป็นต้องแบบหนักกว่าเดิมอีกอะแล้วมันต้องส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจทั่วโลกอีกอะมันต้องส่งผลกระทบมากๆแน่นอนอะไรเงี้ยนะครับ ก็แย่แล้วก็เศร้ามากๆนะฮะ แล้วก็เทปนี้ก็อาจจะมานั่งพูดนะครับ อาจจะไม่ได้มีภาพมีอะไร เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเล้งมีถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะครับ ที่ กลุ่มผู้ที่ออกมาประท้วงแถวบ้านอะแต่เล้งคิดว่าเล้ง ไม่เอามาลงดีกว่า เพราะรู้สึกว่ามันจะดูเป็นการแบบ เนาะมันจะเป็นแบบความรุนแรงด้วยหรืออะไรต่างๆ แล้วก็รู้สึกว่าไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยไม่เอามาลงแล้วกันนะครับ เพราะจริงๆแล้วเขาก็เป็นกลุ่มที่ออกมาประท้วงแบบดีอ่ะไม่ได้แบบว่าโอ้โหมาทุบเหมือนแบบเมืองอื่นอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ลงแล้วกันอะไรเงี้ยก็ คิดว่าจะมาทอล์กมาพูดกันมากกว่าอะไรเงี้ยนะครับ มาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ในสิ่งที่ตัวเองแบบว่าได้รับอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า มันมีจริง ๆ แล้วมันก็เป็นอย่างนี้จริง ๆอะไรเงี้ยฝรั่งขาวน่ารักเยอะ คนดีเยอะก็เลยบอกว่ามันมีทั้งคนที่ดีแล้วก็คนไม่ดีอยู่ในสังคมทุกๆทั่วโลก ต่อให้จะเป็นชาติที่พัฒนาแล้วแบบสหรัฐ หรือชาติที่เขามองว่าชาติประเทศต่างๆ เป็นโลกที่3ประเทศที่3อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เนี่ย คือมันมีหมดนะครับ คือมันก็ไม่ได้ว่าดีทุกคน 100% อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็เหตุการณ์นี้ก็ทำให้เห็นเลยว่าชาติที่พัฒนาขนาดนี้ พัฒนาทางวัฒนธรรมเทคโนโลยีการเงินเศรษฐกิจทุกสิ่งอย่างเนี่ยการศึกษา whatever ก็มีเหตุการณ์ที่แย่และรุนแรงขนาดนี้เกิดขึ้นได้ในยุคปี 2020 อ่ะ มันก็ จุกอกเหมือนกันนะครับนะ ก็แย่จริงๆอะไรเงี้ยก็ ทุกวันนี้ก็หวังว่าจะให้มันแบบดีขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ถามมาอีกนะครับว่าเล้งกลับเถอะน้องเล้งกลับได้แล้วอะไรเงี้ยเล้งก็ยังรอที่จะกลับอยู่นะครับ แต่ตอนนี้มันหลายอย่างมันยังไม่ลงล็อกอะไรเงี้ยนะครับในเรื่องของการเดินทาง ในเรื่องของการกลับอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายองค์ประกอบมากๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลย ยังไม่ได้ที่จะกลับนะครับ แต่ก็เร็วๆนี้อาจจะได้ก็อาจจะกลับ แต่เพราะ ว่าตอนนี้มาม่าเล้งก็ต้องอยู่ที่นี่เขาก็ไม่ได้กลับเพราะนี่ก็คือบ้านของเขาอะนะครับเราก็ต้องอยู่กับมาม่าก็อยู่ดูแลกันก่อนอะไรเงี้ยนะครับ ให้เหตุการณ์มันโอเคดีขึ้นอะไรเงี้ยนะครับโควิดยังไม่จบเนี่ยที่บอกความมัวยังไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรกอะมีเรื่องของการประท้วงอีกอะไรเงี้ยนะครับ ความรุนแรงเกิดขึ้นก็ต้อง อยู่กับมาม่าก่อนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็รอให้ทุกอย่างมันดีขึ้นกลับมาบินได้ทุกอย่างมันจบลงด้วยดีดีขึ้นผ่อนคลายกว่านี้ก็เดี๋ยวกลับนะครับ ก็ไว้ จะมาอัปเดตกันใหม่ แล้วก็มานั่งมาทอล์กมาพูดถึงเรื่องต่างๆ มาอัปเดตให้ฟังอะไรกันอีกนะครับ ก็ยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ตลอดเลยนะครับเล้งอ่านแล้วก็ได้รับแบบกำลังใจดีตลอดเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็ take care ทุกคนครับ บ๊ายบาย